สวัสดีค่ะ ไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอยค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวขนมกระดาษนะคะ
อันนี้รสอะไร
อันนี้เป็นรสผลไม้รวม อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ
น่ารัก
แล้วต่อไปก็จะเป็นรส
แอปเปิ้ล
<laughs> แอปเปิลนะคะ
นี่มีมนุษย์ต่างดาวด้วยเนี่ยนะ มันต่างดาว
นี่นะ แอปเปิลแล้วก็
ต่อไป องุ่
องุ่น
นองุ่นทุกรสเลย
ใช่ใช่
อันนำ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 
แล้วมี
ทำ ดูคนอื่นเขาถือ แต่ทำไมอันนี้มันเป็นเงี้ยเนี่ย
มันก็มีทุกอันนั่นแหละช่างเถอะโอเค มา ต่อเลย
จะรีวิวไหนก่อนนะ
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ
เพราะบ้านเรามีหมานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
เรารีวิวว่าไหนดี เอาเป็นรส แอปเปิลดีกว่า
แอปเปิลนะคะ
แอปเปิลนะ
ขนมกระดาษนี้ของใครของพี่ปะ
นี่ก็แกะเลย
ได้ไม่เปิดของหนู
<laughs> นี่คนแผ่นก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หอมอยู่
หอมเหรอหอม ดังมากเลย หอมมาก โอ้
วันนี้เราจะมารีวิวสี อะไร หนึ่งรสต่อสองแผ่นนะ
มันก็อะไรวะออกอะไรวะ
เหมือนหญ้า
เหมือนได้แล้วจะมีอะไร อันนี้รสอะไรนะ ฝรั่ง
แอปเปิ้ล
อ๋อรสแอปเปิ้ลเขียว นี่ค่ะแอปเปิ้ลเขียว
ไปดูรสต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะรสต่อไปก็จะเป็นรส
ผลไม้รวม
ผลไม้รวมเนี่ยแกะแล้ว หอม
เป็นสีฟ้าทำไม
มันใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะนี่
อันนี้มันสีอ่อนแต่ทำไมในกล้องมันสี
กล้องมันสีออกเข้มๆหน่อยนะ
มาดูก็เสียงกันเปาะ
อ๋อ อร่อยมากเลย
อร่อยนะคะมันแบบ ส้มองุ่นส้มส้มอะไร
มันก็มีเลมอนส้มสตอเอ้ย องุ่นเหรอกล้วย เนี่ย
มันก็ พอผสมกันมันก็รสชาติเป็นไงผุบๆผับๆอะไรของมันอะ
เนี่ย <laughs>
เหมือนแบบ
ปนๆไปเรื่อยๆค่ะ
ไป ครั้งแรกก็จะเป็นส้มครั้งแรกเป็นมะม่า <laughs> เฮ้ยนะคะ
ช่างมันเถอะค่ะ ไปดูรสต่อไปกันเลยดีกว่า
เรา
ต่อไปรสองุ่นค่ะ นี่ <laughs> นี่ มันจะมีอะไรพวกเบอร์รี่เบอร์รี่เยอะเลยนะมีเชอร์รี่องุ่น ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ อะไรรี่ๆหมดเลย คนละแผ่น มันออกเหมือนสีขาวๆหน่อยในกระดาษในกล่องนะ
หอม
มาหัก
อร่อยนะองุ่นเต็มๆเลยอ่ะ
ถ้าชอบช่องฟิชจะอร่อยกว่านี้นะ
อันนี้เราที่เรากินกันมาทั้งหมดเรายังกินไม่หมดนะคะก็เลยรีวิวไอ้อันนี้ก่อน
ยังเหลืออยู่เต็มเลย
อร่อย
ทุกสีทุกรส ยังเหลืออยู่เต็มเลย
ห่อนี้มี12ห่อมี12 อัน
12 แผ่นนะคะ
มี12แผ่นเห็นปะ เขาดูไม่เป็นอะต้องนี่เลย
ดูเป็น โอเค
แล้วทำไมหนึ่งมันไปอยู่ข้างหลังสองมันอยู่ข้างหน้า
ไปรสต่อไปเลยค่ะ รสต่อไปรสสตรอเบอรี่
อันนี้ยังกินไม่หมดอยากกินต่อ
เหมือนสีขาวเปียะๆเลย
แล้วก็มันเป็นสีขาวแต่จริงๆไอ้ใจแท้ชมพู
ชมพูอ่อนอ่อนแบบ
ใช่ไหมครับ
เหมือนสีขาวเลย
นำ
ดีๆนะจะออกโอ้โห เห็นมือกันเลย หอมมากกินดิ อ่ำลืมหัก <laughs>
ทุกคนเคยรู้
พี่อะตอมไหมคะ <laughs>
ทุกคนเคยดูพี่อะตอมรีวิวขนมกระดาษไหมเขาเขียนตรงนี้ว่าอะตอมกินอย่างเร็ว
แล้วเขาก็กินไปเลย
<laughs> กินไม่ไหว
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ เฮ้ย อย่าลืม
บ๊ายบายค่ะ กดไลค์ กดแชร์กด
แชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ
subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ใครที่ชอบมากกดเลยค่ะ
นี่ค่ะ
กดเลย
กดด้านล่างเลย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย